เฮ้ย
จ้ะ
อันนี้นางฟ้าหรือเปล่าเนี่ย
ทำไม
ทำไมสวยอย่างนี้ล่ะครับผม น่ารักจังเลยทั้งสามคนเลยครับ
เยี่ยม
รู้จักหรือเปล่าเนี่ย
คนงามที่ตาเฝ้าจองน้องเจ้า
ขอเสียงปรบมือสักครั้งครับ
ดังเงาที่คอยปกป้องของภัยเดินยามเจ้าหันมาทำยิ้มให้
เสียงตบครับ
ดวงใจพี่ดังโดนมีกรีเทือน
คิดว่าน่ารักหรือไงเนี่ย
ตากลมเจ้าคมเหมือนดังคมมี สบตามันดังภาพติดฟังเตือนแก้มแดงเหมือนดังน้องแทนน้องเพื่อนบ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที
นึกเถอะ บอกว่าไม่ชอบเนี่ยแบบเนี้ย
่ใด โอ้
อย่าเต้นนะ
นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจ
ไม่ได้หรอก
น้องคงไม่มี
คิดว่าตัวเองเป็นก๊อกหรือไงฮะ แหม
เวรกรรมน้องคงไม่ทำไม่เกิด
ไม่ชอบหรอก
เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักทีบุญพาไม่วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อนพี่จอนมันคอนจอน คลัดมา
บอกว่าไม่ชอบ
หนักเบาขอช่วยน้องยาวคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมา อยู่ด้วย
เดี๋ยวนะแบบนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกว่ากำลังโดนจีบน่ะ ฮะ
ไม่เคยโดนจีบเหรอ กำลังจะโดนแล้วล่ะ
โดนอะไร
โอ้โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า
ไม่ได้
อยากเป็นแฟนน้องเยา
บอกว่าไม่ชอบ
ได้หรือไม่
ไม่ชอบเนี่ย
จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดน
ไม่ชอบ
เอาลงไว้เคลิ้ม
ไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจ
แล้ว เฮ้ย
น้องคงไม่มี
ตลก
เวรกรรมน้องคงไม่ทำไม่เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักทีบุญพาไม่วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงก็คงจะควงน้องก่อนพี่จอนเป็นคนจอดจัดเคลื่อนมาหนักเบาพอช่วยน้องยาวคุ้มค่า
นี่ ไปเถอะ
การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย
เอา
แน่ ตายแล้วนี่ฉันตบแล้วนะยังจะหันมามองอีก
มอง ท สาวเธอสวยฉันจึงได้มอง
ปากดี
หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มองหากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองให้หัวใจ
หืม คิดว่าตัวเองเป็นณเดชน์หรือไงฮะ
เอา โดนอีกแล้ว
นี่นี่ฉันตบสองทีแล้วนะยังจะมาเล่นหูเล่นตาอีก
ตามองตาสายตาเราจ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่านหัวใจ จะรักเธอก็ไม่รัก จะหลงเธอก็ไม่หลง
สามที่แล้วน่ะ
แล้วอีกสักทีไหมฮะ
พอเลย หยุดได้แล้วอันนี้หน้าคนในเนี่ยมันชื่อบัวเล่
เอาเหรอ
ตบเอาตบเอาเลยใช้หมดแล้ว
โอ้เข้าใจผิดคิดว่าเป็นลูกบอลเล่ไงเห็นมันบานๆกลมๆ
ทำไม พูดมาได้ ไปดูหน้าผากตัวเองเลย
องค์หญิงเขาว่าองค์หญิงหัวทอกไหมคะ
เอ้ยเขายังไม่ได้พูดเลยเนี่ย
เอาเหรอ
กราบขอบคุณช่อดอกไม้สวยๆจากท่านผู้ใหญ่
ขอบพระคุณ ท่านผู้ใหญ่เก๋นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีนะฮะถ้าหากไม่มีผู้ใหญ่คนนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
อดิเทพฟ้ารุ่งคงไม่ได้มาทำการแสดงที่วัดประชารังสรรค์
หืม
ครับ
วัดตโนดอย่างแน่นอนนะครับมีท่านผู้ใหญ่นี่แหละครับที่ให้ความเมตตาอดิเทพฟ้ารุ่งนะครับ
แม่คุณคนสวย
ทำไม
พี่เนี่ยชื่อว่าเชียงโวเมื่อกี้พี่นั่งพักอยู่พอดีว่าเราทั้งสามคนเดินผ่านหน้าไปตกตะลึงในความงามเหมือนตายไปแล้วเลยเพราะว่าเหมือนนางฟ้าเดินผ่านหน้าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่เคยเจอใครสวยเท่านี้มาก่อนเราชอบเธอ
เหรอ อืม
เห็นครั้งแรกเราตกหลุมรักเป็นแฟนกับเราได้ไหม
ฮะ
เราขอร้องนะ ไปอยู่บ้านด้วยกัน
ฮะ
แต่งงานกันเลย
ฮะ
เป็นแฟนเรา
เฮ้ย
รวบรัดดี
เราไหว้ล่ะเออ
เฮ้ย
ลง
ลงทุน
มากลับบ้านกัน
เฮ้ย
ลงทุน
เฮ้ยเดี๋ยวไม่
ไปอยู่ด้วยกันที่บ้านนะ
ไม่ใช่ของเล่นนะ
ทำไมล่ะ
ที่จะมาแบบว่าพอเห็นปุ๊บถูกใจแล้วจะซื้อแล้วเอากลับบ้านเลยมันไม่ใช่
ก็เลยชอบ
บ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ทำไม
นี่เธอรู้หรือเปล่าว่าฉันเป็นใครเนี่ย
เธอก็เป็นคนเหมือนเรานี่แหละ
ปากดีจริงๆเลยฉันจะแนะนำตัวให้รู้จักฉันเองให้นามว่าซอนยาเป็นราชธิดาแห่งแผ่นดินนี้ไงเล่า ทำความเข้าใจด้วย
อ๋อนี่เป็นลูกเจ้าเหรอ
ใช่
นี่เป็นลูกใครเนี่ยเราก็ไม่กลัวหรอก
อ้าว
ไม่เคยเกรงกลัวใครทั้งนั้น
เอ๊ะ
เราชอบเราต้องการ เราอยากได้อะไรเราต้องได้ เราชอบจริงๆนะ
บ้าหรือเปล่า
เป็นแฟนกับเราเถอะขอร้อง
น่าเกลียดที่สุด
เราหล่อนะ
เหรอ
ใช่
มั่นใจ
แน่ใจ
รู้สึกว่ามึงจะมั่นใจตัวเองเหลือเกิน
มั่นใจตัวเอง
คิดเอาเอง
โอ้โห
คิดคนเดียวทำไมอ่ะ
นี่
เอาเอาให้สบายใจแล้วกัน
ศักดิ์ศรีของเรามันแตกต่างกันนะเชงโบและที่สำคัญเลยเนี่ยนะเธอเนี่ยควรตักน้ำใส่กระโหลกฉันต้องดูเงาตัวเองสักบ้าง
ทำไมที่บ้านเรามีกระจกส่องกระจกเลย
โอ้
ไปตักน้ำทำไมให้มันดูไม่
โหยอกย้อน
ใช่
ชัดล่ะ
เถียงคำไม่ตกฟาก
มันก็จริงของเขา
ตกฟากขาหักเลยสิ
นี่ ไอ้น้ำขุ่นๆ
ไปนั่งใส่รถฉมวกสิ
โอ้โห ดูเถียงข้างๆคูๆ
เถียงกลางครูก็จมน้ำตาย
โอ๊ย
เออ
เถียงข้างๆจะได้เกาะไว้ได้
นี่ บ้า
ฟ้าตะลิงผูก
ยอกย้อนจริงๆเลย
ทำไมอ่ะ
จำไว้เลยนะจำใส่สมองน้อยๆของเธอไว้ด้วยว่าชาติเนี่ยทั้งชาติขาอ่อนของฉันน่ะเธอก็ไม่ได้เห็นหรอกเฮ้ยหงุดหงิดจริงๆเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อน
ฮะ
มานี่เลยไม่เอาไม่เอา
อะไร ฮะ
ไม่นางเอกเนี่ยนะ
ฮะ
จะโกรธแค่ไหนเนี่ยต้องให้เรียบร้อยไปก่อนแต่เมื่อครู่นี้เนี่ยมันมันไม่ได้ มันดูไม่ดีเลยหน้าตาก็สวย
จริงเหรอ อืม
ให้มันเรียบร้อยหน่อย
เฮ้ย
เมื่อกี้นี่มันแก่นเกินไปเล่นใหม่เลย
ตายแล้ว เฮ้ย
บอกเล่นใหม่
ไม่ได้หัวหน้าเขาสั่งนี่
หัวหน้าสั่งนะ
แล้วหนูต้องคัดไหมคะหัวหน้า
ต้องคัดสิ
ห้าสี่สามสอง action จำไว้เลยนะจำใส่สมองน้อยๆของเธอไว้ด้วยว่าชาติเนี่ยทั้งชาติขาอ่อนขาวขาวอบอวบของฉันเนี่ยแกก็ไม่ได้เห็นหรอก
องค์หญิงกูอวบตรงไหนวะเนี่ย
สาวงามหมายเลขหนึ่ง พระเอกลุ่งดาราและพระเอกวราวุธเป็นผู้ส่งเข้าประกวด
หัวเราะยังน่ารักเลย
โอ้โหมั่นใจจริงๆเว้ย
แม่ เดี๋ยวคอยดูนะถ้าคืนนี้น้องบูมเนี่ย ไม่ได้น้องวีเมียแล้วก็ ไม่เลิก
อ่าเดี๋ยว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 ใจเย็นๆโอ้โห พอคุณพอขนุนหนัง
อะไร
ทำไมเดินอย่างนี้แล้ว
ก็มาโหยตามมันจะไม่ทันเนี่ย
โอ้โหยังไงก็ต้องเก็บอาการไว้เราเป็นพระเอกก็เป็นหัวหน้าคณะด้วยไปเดินอย่างนั้นไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
เสียภาพพจน์หมด
เดินยังไง
ต้องเดินให้มันแมนหน่อย
เดินแมนใช่ไหม
ครับผม
เอาใหม่เอาใหม่
ครับหัวหน้า
แม่ เดี๋ยวคอยดูนะถ้าคืนนี้บูมเนี่ย ไม่ได้เขาเป็นเมียแล้วก็ ไม่เลิก
ชายงามหมายเลขสอง ผู้ใหญ่เก๋เป็นผู้ส่งเข้าประกวด คุณปัญญาและคุณดวง